มาบรรเจิดที่ กลางกลางหกหก
พี่
แถวหกหก
อืม
เอ๋น่าจะถ่าย
จะเป็นบีเทิลส์เป็นอะไรเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
เริ่มเขาเรียกเป็นตัวตนละ
ค่ะ
เป็นผมยาว
ใช่
เป็นเกเรออกมาแล้ว
ค่ะ
มี Rolling Stone มีอะไรมันก็เริ่มขึ้นมาเริ่มมาแต่ไอเพลงพวกนั้นเนี่ยที่มาบ้านเราเนี่ย เบสเซ็ตแม่งมาเจ็ดศูนย์
อืม
ใช้เวลาสองปี
เราเราจะมารับช้ากว่าเขานิดนึง
เพราะเขานั่งเรือมา
<laughs>
กว่าจะเป็นอันนั้นนะมันช้าหน่อยซึ่งไปดูอัลบั้มได้บางบางแผ่นเนี่ยอย่างยกให้ยกตัวอย่างเพลง Smoke on the Water หรืออะไรเงี้ย เราได้ฟังกันมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ค่ะ
แต่เขาไปอ่านในแผ่นแม่งออกหกเก้า
อ่า ใช่
หลายปีมาเลยนะหลายคณะเลยอย่าง Rolling Stone เนี่ยตอนแรกก็เข้าใจว่า Rolling Stone กับ Beatles Beatles มาก่อนเปล่าอี Rolling Stone อยู่ ต้นๆกับ Beatles เลย แต่ Rolling Stone นี่ก็เหมือนฝ่ายดำไง อี Beatles ฝ่ายหวาน เป็น pop rock
อืมอืม
ไอ้ Rolling Stone ก็เถื่อนเนื้อเนื้อแบบกระแสรัฐบาล อะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่ตอนหลังก็ยิ่งใหญ่กันทั้งคู่อ่ะใหญ่กันหมดหลายคณะ
อืมอืมอืม
ซึ่ง พอที่ว่าไล่ถึงเจ็ดสิบเนี่ยให้ฟังว่า ดนตรีเจ็ดสิบในยุคบ้านเราเนี่ย มันดีไปหมด
ใช่
คือไม่ใช่จะร็อกจะฮาร์ดร็อก ทั้ง ฟังก์โซลป๊อป แล้วก็อะไร แจ๊สอะไรเงี้ยมันมันเหมือนกับ ทุกอย่างโดนหลุดจากวงโคจรที่โดนควบคุมโดยตำรวจ หรืออะไรเงี้ยจากอเมริกานะ
อืม
ซึ่งสมัยก่อนดนตรีเนี่ยที่ซัวแต่งอะไรไม่ได้ไง
อืม
รัฐบาลนั่น
ควบคุมอยู่
ควบคุมนะฮะ แต่นี้มันก็มีนักดนตรีแหกคอกหลายๆคนที่ ที่แต่งอะแต่เนื้อเปรียบเปยไง แล้วเหมือนรัฐบาลตอแหลอะไรเงี้ยแล้วมันก็เปรียบเปยมันก็ด่าด่ามาเรื่อยๆ หลายๆอย่าง Rolling Stone ไปฟังเนื้อเนี่ยเนื้อเขาจะไปพูดถึงผู้หญิงผิวดำอะไรเงี้ยแต่ความจริงมีความหมายหมดเลยในเพลง ทั้งได้ฟัง
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
นะ
ยกตัวอย่างได้ไหม
อย่าง Brown Sugar ไง ก็คือแบบโดนมาจากเรือเรือขนนักโทษมาขนทาสมาอะไรเงี้ย กลางคืนเองก็โดนฟาดโดนอะไรเงี้ยรังแกอะไรเงี้ยแต่มันแต่เนื้อมันเพราะไงเนื้อมันแบบว่าเออแต่พออ่านไปดึงเอ้ย มันพูดเรื่องนี้เลยไหม
อื
มันลึกซึ้ง
ม
ลึกซึ้งอย่างอย่าง The Doors เงี้ยอย่าง Light My Fire
ค่ะ
เธอจุดไฟให้ฉัน
ค่ะอืม
แต่เนื้อมันขึ้นมาเลยแบบ เธอโกหกฉัน you telling me a lie เล่าเรื่องโกหกเดี๋ยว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 
อืม
come on baby light my fire ก็เหมือนกับ เปรียบเปรยถึงรัฐบาลว่า จุดประกายให้ประชาชนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเนื้อที่อย่างนี้มาจะมีเฮนดริกอย่างเงี้ยเฮนดริกก็ ถ้าในแนวร็อกนะเฮนดริกก็แบบขาเมาหน่อยเมาไอ้นั่นก็จะแบบ บรรเจิดเรื่อง เรื่อง เปรียบเปรยแบบเทวดงเทวดาลงมาหา
อืม
อะไรเงี้ย มันจะมีหลายๆอย่างที่เขาจะแต่ก็จะมีพูดถึงกึ่งกึ่งเข้ามาอย่างนี้แต่ฝรั่ง
อย่างนี้เขาเรียกเสียดสีไหม
อ่าเสียดสีแต่ฝรั่งมันมันแต่งเวลามันแต่งเนี่ย เนื้อมันคำของมันอ่ะมันในประโยคอ่ะ บางทีประโยคเห็นไปอย่างเงี้ยเราเข้าใจกันมันพลิกเป็นอย่างอื่นได้ไง ก็เหมือนคำไทยอ่ะประโยคนี้แต่นี้ไอ้ฝรั่งมัน คำมันง่าย
อืม
ฟังแล้วแปลว่านี่ไว้ แต่เขารวมประโยคหมดปั๊บ เฮ้ย มันลึกไปทางนู้น นะมันลึกกว่า อย่างให้ยกตัวอย่างฝรั่ง เราบอกเพลงไทยเราจะด่าว่า เพลงไทยแม่งน้ำเน่าอ่ะ
อืม
น้ำเน่าอะไรกันน้ำเน่าอะนะแต่งน้ำเน่าน้ำเน่าไปฟังเพลงฝรั่งแล้วเพลงเพราะๆดีๆ โคตรเน่า น้ำเน่ากว่าเราร้อยเท่า แบบ deep in your heart ไปแบบโอ้โหสุดก้นบึ้งของหัวใจไปถึงไหนรักขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันมันเน่ากว่าเราเยอะไงแต่นี้มันคำออกมาแล้วมันดูฟังดูแบบเออ
อืม
ไม่เน่าเว้ยแต่ถ้าไปนั่งแปลแล้วโอ้โห
ฟังอืม
คือร้องมาปั๊บนี่ผู้หญิงนั่งอยู่เยิ้มไปเลย
อ่าอ่า
เพลงรักเขานะอะไรเงี้ย
เออ
สังเกตเขาจะรักรักเป็นรักตายอ่ะ
อืม
อย่างเช่นบางเพลงเนี่ย ฉันบอกรักเธอแต่ฉันโกหก งงไหม
แปลว่าอะไร
ฉันบอกรักเธอแต่ฉันโกหก คือคำว่ารักแม่งไม่พอ ความหมายของเพลง
ลึกอ่ะ
ลึกไหม
ลึก